เฮ้ย
อืม
เฮ้ย ตลาดที่เลยอ่ะ โอเค
เงียบจัง
ผมมาบ้านตอนนี้ครับ ไม่มีอะไรเหลือเลย ตี 3
เร็ว
หอไปไม่ได้อย่าแม่งมายิงหอกูอีก ลองมียมกับเซ็ต สุดฝั่ง
อ่ะล็อกคอ ไม่มีล็อกคอ ของนั้น เซ็ตไปของเขียว เขียวเข้า
ช่าง
อืม มารถขี่หรือเปล่าโบกฮอแล้วไม่เขียว พี่โอเคฮอ ทำไมเวลาหยิบปืนแล้วมันโหลดนานจังวะแบบ มันเดินไม่ออกอะ ที่ไหนอะ มันหัวเหรอ โอ้ยท้อใจ ท้อ
อืมโดดลงไปเอากล่อง
ก็จะเจอ คนยิงมาก ไปเลย หอคอยไฟขยับไปข้างนอกอะ
บินไปดูก็ได้นะ
เออพักที่เราก็เงียบอยู่นะแต่ยังไม่ได้ซื้ออะไร
หาเซิร์ฟลูกซอง
ใช่ เมื่อกี้เก็บลูกซองม่วงไว้ให้ลืมแล้วก็ไม่มีห้องใส่
ถ้าใส่แล้ว
เดี๋ยวไปดูกล่องเขียวให้
ตีนะ
สรุปกล่องเขียวเปิดปุ๊บแม่งมาปั๊บ
บินมาตัวเดียวเลย ในฮอแล้วล่ะบินคนเดียว
ไม่มีเนาะ
มีคนซ้อน
มีแต่แม่นยำ โอ้คนต้นไม้
ขึ้นเขา
ต้องดีแล้ว เจ็บข้อมืออะเล่น <coughs> เล่นไม่ได้เลย โอ้ยทรมานหัวจิตหัวใจเป็นทุกอย่างแล้ว
มันกี่คนวะฮอมันยิงก็ได้แรกๆ
คิวฟีดมันไม่ขึ้นแล้วหรอเดี๋ยวนี้
ต้องใกล้ถึงจะขึ้น
อ๋อมันสองลำ
มันเรียกกล่องเหรอวะฮอมัน ฮอขับไปคนเดียว
กล่อง <coughs> ข้างกล่องเขียวอะกล่องมันตก
มีคนลงมาใหม่คนหนึ่ง ที่ตู้
ออกไปแล้วเนาะ
ล้มแล้วหนึ่งตัว
เอาไปกล่อง
ซ้ายหนึ่ง
อะไรคะ
โดดมาหากูเลย
คืออะไรอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ ของกินใช่ไหม อ้าว
ล้มไปแล้วสองตัวเลย มีรถมาคันหนึ่งรถผี ขับแล้วก็ฮอเข้า
ทำไมพี่รู้สึกว่าพี่ไปไม่ถึงสักทีวะ
อืม
มีคนขับรถด้วยขับอยู่กับพี่
รถผี
จริงเหรอ
ยิงฮอไปแล้ว
มันไม่เลี้ยวเลยอ่ะตู้ โดนไหมไกลจัดมองไม่เห็นหรอก
ที่โอตัวเนี่ย
แอร์ไต เอาล้มเองเฉย อะไรอ่ะ เขาอยู่บนหัวพี่โอ้โหแล้วก็โดนใส่กูงี้เลย คิดว่าไม่เห็นละสิ คิดว่าไม่เห็นละสิโดดมาอีกตัวนึง
ระวังจุดบ้องด้วย
ลบสอง
ซ้ำบนหัวพี่ตัวหนึ่ง ไปแล้ว
ล้มอีกรอบ
แล้วบนหัวพี่ตายไปแล้ว
สองตัวตายแล้วที่พี่ เบอร์โทรติดต่อ ไม่คุ้นเลยอ่ะซูชินินจาของใครอ่ะ
ของฝั่งรปภ
แล้วไม่มีชื่อด้วยจริง
ชื่อ
พี่แดงโทรไปหาเฮียดู แล้วชื่อที่สั่งก็คือเขียนว่าไลน์แมน
ตรงที่มาร์คตัวหนึ่ง
ตรงที่มาร์คโอเคจ้ะ
สองตัวนี่ว่ะผมยิงล้มไปแล้วตัวหนึ่ง น่าจะลุกได้นะ ลุกไปแล้ว
เอาเพิ่งเห็นเลือดตัวเองโห
ข้ามไปฝั่งนู้น
<laughs> เพิ่งเห็นเลือดตัวเอง
มันแยกร่าง
ขอฮอขึ้นรถถัง อยู่คิวเฮาส์
เจ็บ
มาดิตัวรถถัง อยู่ไกลเลย
ตัวหนึ่ง อยู่ในตู้นี้
คนละตี้เหรอมันมีในรถถัง ใหญ่เลยอ๋อนี่ไง ยอยอ ยอยอ
อยู่ในห้องความลับสองตัว
ยอ
ข้ามมานี่ตัวหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวิ่งตัดหน้า มีคนสไลด์ตัดหน้ากูไป
นั้นคน
โอ้ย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 โอ้โห ตายโง่อีกแล้ว ไม่ได้เกิดด้วย สองตัวข้างล่าง ที่ควัน
ตัวนี้ตัวหนึ่ง
แสดงว่าคนละตี้
วงเบียดไปนู่น
วิ่งมาโง่ๆเลยแต่ยิงมันไม่ตาย ตายโง่เอง เศร้าเลย ฮารุฮาร่า พี่เล่น EM4 ฮะ
อืม
นั่นน่ะวิ่งอยู่
ใต้บันได
สองตัว สไลด์อยู่ตัวหนึ่งข้างบน อืม
ยัง เจ็บหนัก ยิงกันเองอยู่
ขับรถเหรออ๋อสไนด์
มันเยอะ
ตัวแดงอ่ะ นึกว่าบอท หันไปเฮ้ยตัวแดง
แล้วหนึ่งตัวอยู่บนหลังคา
อืม
ฮุลาฮุล่าปะ
ฮุลาฮุล่าที่ยิงพี่ตายอะนะ
ไม่โดนมันวะ
ตัวแดงฮุลาฮุล่า
เออ
ปาขึ้นไปดู เดี๋ยวรู้เลย
ลงมาแล้วมั้ง เนี่ยผมยิงมันไม่โดน
พี่ไม่เห็นนะเนี่ย ในมือถือมองไม่เห็น
แต่หัวพอเล็งที่หัวแม่งก็ไม่ล้ม
เล่นโดนเหรอ โอ
นอนอยู่
้
อยู่ข้างบน
ตีฮูลาฮูล่านั่นแหละ มันปล่อยฮอ
นั่น
ดึงได้
มันได้นะถ้าจะดึง มันอยู่บนหัว ไปเลยปะ วงบีบวงโน้น ลงไปแล้ว ยังอยู่
ไม่รู้ ยังไม่เห็นมันโดดลงมา เฮ้ย โอ้ เดี๋ยวฮูลาฮูล่า กับไอตัวสองตัวที่ยิงพี่อ่ะ
โอ้โหมันเก็บมาทำไมเยอะแยะวะเนี่ย เข้าไหนฝั่งนู้นเหรอ อืมเห็นแล้วต้องเติมเกาะก่อน เกาะร้อยเกาะร้อย มีระเบิดไหม นี่เหรอ
วงบีบขึ้นไปข้างบนด้วยนะประเด็น อืมอยู่ด้วยนะ สับหลังดิ เออ <laughs> ชอบว่ะ ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องเลย
เรื่องยืนนิ่งๆให้
<laughs>
ตีที่อยู่แต่ไซ
โอ้โหโคตรเซ็งเลย